บักม่วงเบาแจ่วน้ำปลาร้ายั่วๆจ้า สวัสดีจ้ามาพบมาพ้อกันอีกแล้วค่ะกับรายการไอซี่กินยั่วค่ะสำหรับคลิปนี้ไอกับสิพาพี่พาน้องมากินส้มบักม่วงเบาค่ะพี่น้องคะมาพร้อมกับแจ่วน้ำปลาร้าหัวหอมแดงเนาะคือบอกได้เลยว่าช่วงนี้ผู้ใดก็เฮ็ดคลิปรีวิวกินบักม่วงไอไปเห็นเพิ่นไอละอยากน้ำแม่น้ำลายแตกแม่จ้าก็เลยได้มาเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งค่ะโอเคค่ะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเฮามากินกันได้เลยจ้า ก่อนอื่นก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปในแจ่วค่ะพี่น้องค่ะนี่ ใส่ลงไปเลยจ้าใส่น้ำปลาร้ามาดามเฮงคือเก่านั่นแหละจ้าแซ่บ โลละ280 บาทถูกถูก อยากให้พี่ให้น้องได้ลองบ่เหม็นบ่คาวบ่เค็มโดด ลองเบิ่งเด้อ น้ำปลาร้ามาดามเฮงแซ่บคัก แจ่วก็เฮ็ดมาหลายหลายล้นล้น โอ้ย ส้มแก้ว พี่น้องเบิ่งแจ่วนี่ล่ะโอ้ยเบิ่งนี่ล่ะแจ่วหัวหอม มามามา บักม่วงเบาแจ่วน้ำปลาร้ายั่วๆจ้า อ๋อ ส้มแซ่บ น้ำปลาร้าก็หอมหอม เนี่ย แก้วนี่ต้องใส่ น้ำตาล หลายๆ บวกกับน้ำปลาร้ามันสิแซ่บ บักม่วงเบานี่ก็ส้มเป็นตาหน่ายเด้อค่ะพี่น้องคะ หัวหอม แปลกเนาะหัวหอม มากินกับจังสีมันละเข้ากันไหม หัวหอมเอามากินกับ ส้ม ตาสิบอด แต่แซ่บมากกินส้ม เป็นคนมักกินส้มตะพาใดค่ะ ตอนปลาร้าก็มีนิดหนึ่ง ส้ม ส่วงเลยพี่น้องคะ จากอยากนอนอยู่ เจอบักม่วงเบาเข้าไปนี่แบบ ตาว่างเลยนะ เนื้อหน่อยๆจังผสมแห้ง ถ้ากระสมคือเอา น้ำปลาร้ามาดามเฮงแซ่บ บะหมี่ข้าวโลละ280 บาท ส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะ คุ้มถูก คือปลาร้ายี่ห้อนี้นะ ตำบักหุ่งกระแซบเอาไม่เฮ็ดแบบนี้กระแซบได้พี่น้องคะ ตำบักหุ่งแซ่บแห้ง เพราะมันบ่เหม็นข้าวแล้วก็บ่เข้มโดด ไอ้ละมีติดบ้านไว้ตลอดแซ่บ น้ำปลาร้ามาดามเฮงเด้อ คุยแก้ว มาเด้อ มากินน้ำกัน ส้มตาสิบอด แถวบ้านไอ้เขาเจ้าเอิ้นมะม่วงป่าเด้นี่พี่น้องคะ แต่มัน พันธุ์อยู่ภาคใต้ มันสิเป็นอีกแบบหนึ่งบ่หรือจั่งใดหรืออันเดียวกันไอ้ก็งง อันนี้เป็นมะม่วงเบาบ่คนละอันกับมะม่วงป่าบ่ ผู้ใดรู้คอมเมนต์บอกไอ้นะจ๊ะ ว่ามันอันเดียวกันบ่ ส้ม เข็ดแขวแล้วพี่น้องเอ้ย แห่งจัดฟันมาก หมอกับบ้าน คุณไอ้ทำไมกินแหลกจังวะสัน ใช้ฟันแบบ ทรหดมาก ให้พี่ให้น้องเด้อครับเนี่ย สมห้อง เอาละเนาะ เช็ดแค่ ส้ม ถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอ้ในเด้อจ้าและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากไอ้ สำหรับคลิปนี้ไอ้ก็ขอฝากไว้นำเด้อจ้าน้ำปลาร้ามาดามเฮงค่ะ บอกได้เลยว่าแซ่บอร่อยบอกต่อเยอะๆจ้า ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย